อ้าวเดี๋ยวว่าอยู่
บ่เดี๋ยวบ่แม่นได้เฮาคัน
ลูกเพิ่งไปเขาฟังอยู่
เพราะว่าเครื่องเฮาเพราะเครื่องคือเครื่องหน้าเฮาน่ะ
มันมาว่ากันคือครับบัด
ไหนมาเนาะพ่อลุงเนาะ
ไว้
พอดีผมลงมือโอ้ยมือใดเนาะผมว่าสิออกไปถามนะเพ่นที่แรกโอ้ยเดี๋ยวอาบน้ำแล้วจึงสิถาม
ไปตำก็ไม่มันเบิด
ก็ลง
บอกกันจบ
เออ
โอ้ยลูกค้าหน้าพยสินนี่
โอ้ย เป็น
บอกกับตัวว่าไปหยังมาเรียกมาทางนี้ว่า
อืม
ป้าไปเสยมากูสวนเนี่ยกูเกี่ยวก่อนจะเนาะ
ไปขอเพิ่นเองให้ไปเว้าทาง
ฮะ เดี๋ยวพออัน
ให้พ่อใหญ่ไปขอกัน
พ่อไปเว้าก็ได้เพราะผู้ใหญ่อะนะผู้ใหญ่เว้ากัน
ทางลงแล้วทางลงไว้ให้นี่มัน
เฮ้ย
แม่นมันเข้าทั้งพุ่นบ่ได้มัน
เหยียบไปก็บ่หลายดอกพ่อเอ้ย
โอ้
เนาะ เหยียบไปก็บ่หลายดอกเขาบ่ขอเนาะ
บักกาอัน โลกาคือบ่ได้เสียให้ซั่นมันกะ
เอา
เอา
บ่เว้าแล้ว
<laughs>
ย่านเขาว่าบ่อยากให้คนว่าคันว่าแล้วมันใจหาย
เออบ่หยังดอกไปถามเพิ่นเบิ่ง
บ่แล้วเออถามก็ดีดอกหมอปัญหาเขาว่าก็พอได้ว่า
ก็ถาม
คันเว้ามามันใจหายคันว่าบ่
ครับ
บัดว่าอัน
เว้าเนาะ
ครับแม่นแม่น
เว้าใจหายก็บอกเขาบ่ได้เดี๋ยวพวกเขาอีดีบัด
อืม
ขอกาเฮานะเฮาว่าสิซื้อเฮาคือบ่ให้เฮาเงินว่าซั่น
เออ
เฮาก็ลองเบิ่งตัวมันนี่
เออว่าอั่นเพราะว่าเขาทั้งพุ่นมันเขาบ่ทันแก่มันติดเขากขอว่าซั่น
คิดเรื่องเขาบอกว่า
ครับ
ข้าครับ
ไปถามหมออำแล้วล่ะก็ว่าพ่อก็ว่าไปนะ
ธรรมดา
มันก็ว่าสิมาถามคือกันก็เลยมาถามก่อนว่าซั่น
ขอเขาก็ดี
ดีแห้งดิ
ครับแม่น
ไปใจบ่เป็น โอ้หลงก็บอกอย่าคว้างมาเบี้ยบัด
เป้ง เป้ง มึงบ่เอามาใส่ม้วนให้เราจักหน่อยนะนี่
เจ้าแล้วน้องบอก
เขียวนะโน่
เอาอยู่บอกว่าสิบ่มีสิจำมาตัวเล็บบัด
เอามา
โอ้ยยังยิ้มอยู่เหมือนมือแล้ว
ตามเฮาเดี๋ยวหน่อยนึงเขานั่น
มันสิบ่เครื่องนึงในบัด
เฮาสิบ่จงหัว
เอา
ไว้ซะ หยิบ
ยิงสูบไรได้ไปบ่เป็น
พอโค้งใส่อยู่บ่เขียวนาโน่พอหอมๆเลย
ยังมา
แล้วใส่ก็สิเอาเครื่องคือเก่า
เอ้ย
เครื่องเก่าเฮาขายเครื่องอยู่
จังได๋ก็บ่จำเฮา
เดี๋ยวก็สิ
บ่แม่นเด้อเครื่องเดียวขายเครื่องเจ้าของเอ้า
เอ้าโอ้ย
เฮ็ดถึงน้ำบ่
เฮียทีมแล้วพุ่น
พอ
โอ้ย
อย่าอะไรเออ
อืม
เดี๋ยวหาเกี่ยว
เอากว่ามันเข้าเครื่องนึงมันจำแต่เหิงบัดสิว่าได้บัดมัน
อันนี้ เขียวๆนั่นนั่นนั่น
ในการนี้เนี่ยวิ่ง
หืม
อันใบหนึ่ง
ง่อยๆนั่น
บ่เห็นนี่
ต่างมันเถอะ นั่นน่ะเห็นยอๆนั่นยอๆพุ่นพุ่นส่วนแม่นอันนั้นก็แม่นนั่นส่วนหนึ่งอยู่ส่วนไม้นั่นนี่นี่นี่ บ่ไต่มือเจ้าอยู่ฝ่ามือเจ้าพอดีเลยนั่นเออนั่นน่ะ
โอ้ยแต่เช้าโน่นร้อนเอาต้องใกล้เราบัด งานที่
<laughs> เออ
ลงไปก่อนนี่เย็นบ่
อีเย็นก่อนครับแล้วก็สิเอาของพ่อเรา
เย็นแล้วของพ่อใหญ่นี่จังไปหาพ่อใหญ่วี
แม่น ของเฮาก็พุ่นละพอดีเที่ยง
พ่อใหญ่วีก็สิแล้วก็สิลงไปหน้าใต้น้ำคือจังเพิ่นว่า
ครับ เออ
เอาก็บ่ไปเกี่ยวมาจะพุ่นนำ
บอก บอกพ่อใหญ่หวีเรา
เกี่ยวมาจะพุ่นตัวนี้ก็เกี่ยวออกเมื่อเลย
โธ่
นะลูกมันเป็นคู่กัน
ตามเพิ่นวางไว้ตัวบุกเพิ่น
กินข้าวเที่ยงหน้าพ่อใหญ่หวีบ่
ไป
เดี๋ยวเราหายบ่
นัดบ่ทันได้เด้อว่ากินข้าวเที่ยงใส่เพิ่นอาจกินง่ายเย็นจ่อยบ่จัก
เขาเจ้าผู้ละให้เขานั่น
เออบ่หลาย
บ่ได้เห็นแนวกินเลย
<laughs> ดันลงไปขูดให้
เต้ง
นักข้าว
เต้งเพราะหวังว่าคันมาอยากกินข้าวเที่ยงมากินข้าวเที่ยงนะเพิ่นก็ได้แต่ว่าเอาทั้งผุนก่อน จะโง่มาพี่ เอาเมื่อเลยเพิ่นว่า
เกี่ยวกินถูรถ
เออ
เออให้เดียวละร้อยไร่เล่าละ
ไปก่อน
ของมันยติง
จริงหู
แม่นไก่มันลง
กินบ้านอยู่
เอออันให้เดียวหัวเฮียนเรามีให้เดียวน้อยๆนั่นล่ะ ประมาณ3รอบ4รอบก็หมดดอก
เกี่ยวรถ มื้อนี้จังได้ก็ได้เกี่ยวแท้ค่ำก็เกี่ยว
ครับเกี่ยวหมดนั่นล่ะมื้อนี้ เพราะไล่ข้าวเหนียวออกนำ ข้าวเจ้าดอกก็แฮงราคาถูก
หมู่บ้านรถพยานบ่เกี่ยวข้าวเหนียวเขาก็ซื้อ
ผู้ใดล่ะ
หน้านี่อยู่หัวหน้าพญานาค
เกี่ยวข้าวเหนียว
ก่อนเด้อแหลมเขาเรียกเกี่ยว
ใหญ่ตัวนี้ตัวนี้ใหญ่
โอ้อีนิดอีนิด
เกี่ยวผิดบ่
เขาบอกว่า
เกี่ยวข้าวผิดบ่มันแจม เขาเบาเลย
แกม
โอ้ยมันก็แม่นแล้ว
เกี่ยวข้าวเหนียวมันบ่ปิ้งออกบ่จังได๋ว่า
บ่เป็นตัวกันเนี่ย
มันแกมหลายจนเขาบ่ซื้อเนาะ เจอไปแล้ว
ทีมงานก็สิออกไปทำงานครับผม นะครับ มื้อนี้ก็ หลายเจ้าแน่ครับแต่ว่าเจ้า
เจ็บปวดหาม
ว่าน
ติดเครื่องบ่หรอรถคัน
ยังวะ ค่าตาอันเสื่อมเหล็กแต่เบิ่งดูแบตใหม่สิบ่ติดอยู่บ่ เอ้ยแบตใหม่เนาะ
แบบแรก
ของบักดันก็ติดอยู่มื้อเช้านี่ ทำงานครับใกล้ๆบ้านนี่แหละครับ เอื้อนแหละ <laughs> 22เสียงเลยนี่ตัวนี้ ไล่ไปเรื่อยๆแตะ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 นะมันสิ22เสียง แสดงว่า สายใดหลุด เดี๋ยวเดินหน้ามาหมุนก่อน ฮะ เสียงโซ่ข้อโซ่ข้อย่าน
ย่านแห้งบ่
โอ้ข้อดัง
บ่ย่านปานใด ได้อยู่
บ่ได้ย่านเลย บ่ได้ย่านเด้
ฮะบ่ได้ย่านนี่ล่ะ
เป็นน้ำคอโซ่ซื่อดอก เป็นน้ำลูกเตะนี่ ฮะ
วิ่งมาบ่ได้ดอก
หาแควนะบ่
ขนาดนี้บอกห้างหัวจะรวยที่ไหน
เฮ้ย
นี่ตัวนี้
โอ้นี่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 ตัวนี้ตัวนี้ งัดดูเต็ง
เดี๋ยวบอกกันให้ลูก
นี่บ่
เด้อ
แม่นตัวนั้นอยู่บ่น้อ
แมน
ไปไป
<laughs> หยอดแน่ครับนี่ แหง เอามาหยอดในเต้ง แหงโคโลอยู่
อ้าวความจริงนั่นแหละ
บ่มันหลายบ่ได้เอามาตั้งไว้นี่แต่ร่อนน้ำมันก็เลย
มันดำ
น้ำมันดำละหยอดเลย ฟังพุ่นก็ ออกแล้วพุ่น
โอ้ย
พ่อใหญ่ไหม
ให้นึงว่า เดี๋ยวปล่อยไก่ดอกบัด
โอ้
ไปตายผมโยนกัน หาเรื่องเอาเว้ย
เกือบมันตีแควกัน <laughs> เห็นว่ามันแห้งโพดมันแห้งหยอด หยอดได้หลายโลดมันเปียกไปโลด เอาลงในดัน เดี๋ยวตนมาเนี่ย มันเอาขึ้นสูงโพดมันนะ <laughs> หยอดคือๆเลยอย่างนี้
ไปทั้งเนี่ย
โอ้เด็กรถแม่พุ่นเต้นกลางๆคือรถละพุ่น <laughs> รถครอบครัว <laughs> รถครอบครัว ทีมงานรถครอบครัวเลย เมาซ่า <laughs> โอ้ ไปหวังเราเฮ็ดเฮียลงนี่แล้วน้ำเก็บเอาจนหมดเลย ครับก็สิออกไปทำงานครับบัดนี้เรียบร้อยนะครับ หลังจากเช็ครถตอนเช้าแล้วครับ ให้มื้อเช้าก็จะคึกคืนกันแน่ครับเฮฮาปาร์ตี้ที่นี่แหละ ได้อยี่บ่ครับครับครับ ย่างไปเที่ยวอยู่หลังบ้านเด้อเต้ง เช็คระบบก่อนออกครับ ตอนเช้าครับผม ต้องดูแล รถก่อนออกทำงานครับพี่น้อง ครับ ดึงยางออกนะ ต้องเช็คครับเช็คตู้เช็คยางเช็คสายพานครับผม นี่ครับ ต้องเบิ่งตู้ครับเพราะว่าเขามันเปียกเมื่อวานครับ เมื่อวานฝนตกใส่ เบิ่งแล้วโอ้เต็มเยเลย
เปียกขึ้นมา
เมื่อนั้นผมก็กวาดออกอยู่ มื้อเช้าบ่ได้เบิ่งเพราะว่าข้าจะเชื่อมรถเทรลเลอร์เจ้าเชื่อมสลีมัน เอาไม่วะ ของขนาดเป็นไดเนาะ หลายบ่ หลายเอาเหล็กนี่เกี่ยวออก เอา ต้องเปิดเบิ่ง บ่ได้ตากตู้โอ้ มือขวดโลดตัวนี้ นี่ครับต้องเปิดเช็คยามมื้อเช้าครับ เพราะว่ากระสันมันสิเข้าไปค่า อยู่ในสกรู แต่ว่าถือเขาแหงก็ออกมาแล้วนะเนาะ
อืม
เขาแหงก็ดึง
โอ้ยฟันเขาแห้งได้ห้าจอดเลย
เพราะว่ามันฝนตกเมื่อวานเนี่ยมาแรง ไปไกลเคลียร์ คุณดันตัวไหนเอาล่มมาเป่าก็ออกดีได้ดัน ลากสายล่มมาเป่าก็ได้จริงๆ
บ่เคลียร์หน่อยฮะขึ้นตัวมันก็เบิดแล้ว แต่ว่านี่เดี๋ยวมันก็เบิดแล้วนี่เขาได้มีหลังไฟ
เดี๋ยวลากสายลมมาเป่าพระเอกลากสายลมมาเป่าที่ล่ะ ลากสายลมเป่าเลย มือนั้นผมก็เป่า เพราะว่าลังเทียมันก็เข้าไปทางในน้ำเดี๋ยวเสียบสายไฟให้ นี่ครับ เช็ครถครับ ตอนเช้าๆ ครับผม ตอนนี้ก็ 8 โมง สิ 9 โมงแล้วครับ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกแดดเพิ่งออก
มันต้องเปียกว่าครับ เปียกว่า
เปียกคือกัน ออกเด้อ ต้องให้สัญญาณครับ ไหล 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 เอาออก เป่าให้ตู้มันแห้งครับ ออกแล้ว แห้งแล้วเท่านั้น
เอาลมมาเป่ายังวะ
เอาลมเป่า
ลมเป่ามันก็ไปเอาเบิดเลย
เออ
อ๋อ
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้พี่น้องๆ ไว้เพียงเท่านี้ครับ มื้อนี้อินดี้ก็สิออกทำงานด้วยกันครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ